คุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่า Windows 11 ของคุณดูดูดทรัพยากรเครื่องแบบเงียบๆจนทำให้ทุกอย่างช้าลง นั่นอาจเป็นเพราะฟีเจอร์บางอย่างที่เปิดใช้งานโดยค่าเริ่มต้นจากโรงงาน ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพ โดยไม่ให้คุณรู้ตัวเลย ในบทความนี้เราจะมาดูกันว่าฟีเจอร์สำคัญ สอง อย่างบน Windows 11 สามารถทำให้เครื่องช้าลงได้อย่างไร พร้อมกับวิธีการปิดมันอย่างปลอดภัย เพื่อให้คุณได้คอมพิวเตอร์ที่ทำงานลื่นไหลมากขึ้น โดยเฉพาะหากคุณใช้เครื่องเก่าหรือโน้ตบุ๊กที่มีสเปคเริ่มต้น หลายคนที่ใช้งาน Windows 11 คลิกที่นี่เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส colon slash slash notebookspec dot com slash web slash topics slash windows หนึ่งหนึ่ง อาจสังเกตเห็นว่าเครื่องเริ่มช้าลงเมื่อเปิดไฟล์หรือค้นหาเอกสารแม้ฮาร์ดแวร์จะยังดีอยู่เลยทีเดียวบางครั้งปัญหาไม่ได้มาจากส่วนประกอบฮาร์ดแวร์แต่เกิดจากฟีเจอร์ในระบบที่ทำงานเบื้องหลังและใช้ทรัพยากร ซี พี ยู และแรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเครื่องที่มีอายุหรือสเปคไม่สูงมากนัก เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง ซี พี ยู และแรมเหมือนกับหัวใจและสมองของเครื่องคอมพิวเตอร์ถ้าฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานหนักเกิน ไปก็จะทำให้หัวใจและสมองทำงานหนักจนอ่อนล้าส่งผลให้การเปิดไฟล์หรือค้นหาข้อมูลช้าลง และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป เราจะพาไปรู้จักฟีเจอร์ สอง ตัวที่มีอิทธิพล ต่อความเร็วของ Windows 11 รวมถึงขั้นตอนการปิดมันอย่างปลอดภัย พร้อมคำเตือนสำคัญก่อนแก้ไข Registry ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับการปรับแต่งระบบปฏิบัติการ ฟีเจอร์แรก Auto Folder Discovery ที่ทำให้ File Explorer ช้าลงเมื่อมีไฟล์จำนวนมาก หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ File Explorer บน Windows 11 ทำงานช้าลงคือระบบชื่อ Auto Folder Discovery ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ Windows วิเคราะห์เนื้อหาในโฟลเดอร์เพื่อจัดหมวดหมู่และแสดงภาพที่เหมาะสม เช่นแยกไฟล์รูปภาพวิดีโอหรือเอกสารออกจากกัน โดยอัตโนมัติเพื่อความสะดวกในการใช้งานแต่ปัญหาคือเมื่อโฟลเดอร์นั้นมีไฟล์จำนวนมากเช่นร้อยหรือพันไฟล์ Windows จะต้องประมวลผลข้อมูลทุกครั้งที่คุณเปิดโฟลเดอร์นั้น ส่งผลให้ File Explorer เปิดช้าหน่วง และใช้ทรัพยากร ซี พี ยู และแรมอย่างหนัก ซึ่งอาจทำให้เครื่องของคุณ Restart เองหรือทำงานไม่ลื่นไหล ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ทำงานกับไฟล์มีเดียจำนวนมากเช่น ช่างภาพหรือผู้สร้างวิดีโอที่ต้องการการจัดเรียงอัตโนมัติ แต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ที่มักเปิดไฟล์งานประจำวันเช่นเอกสารโปรเจกต์โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือไฟล์เกมโมดมันอาจไม่จำเป็นเลย ดังนั้นการปิดฟีเจอร์นี้จะช่วยให้การเปิดโฟลเดอร์เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะคนที่มีคลังไฟล์ใหญ่ เช่นโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือแฟ้มภาพเกมที่อัปเดตบ่อยครั้งลองนึกภาพคุณเปิดโฟลเดอร์ที่มีไฟล์เกมโมดหลายร้อยไฟล์ทุกวัน การปิดฟีเจอร์นี้จะช่วยลดเวลารอจากหลายวินาทีเหหรือเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ฟีเจอร์ที่ สอง Windows Start Menu Search ที่ชอบค้นหาจาก Bing ก่อนไฟล์ในเครื่อง คุณเคยพิมพ์ชื่อโปรแกรมหรือไฟล์ในเมนูเริ่มแล้วรู้สึกว่ามันค้นหาช้าเกินไปหรือไม่ แม้ไฟล์นั้นจะอยู่ในเครื่องของคุณเองก็ตามสาเหตุหนึ่งคือ Windows 11 ได้ตั้งค่าเริ่มต้นให้ระบบค้นหาออนไลน์ผ่าน Bing ก่อน โดยดึงผลลัพธ์จากอินเทอร์เน็ต มาแสดง ซึ่งต้องใช้การเชื่อมต่อเน็ต และเวลาประมวลผลเพิ่มเติม รวมถึงทรัพยากร ซี พี ยู เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบกับการที่คุณต้องการเปิดแอปพลิเคชันในบ้านแต่ระบบกลับต้องไปถามเพื่อนบ้านก่อน มันทำให้คุณรอนานโดยไม่จำเป็น แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียง บางคนอาจโต้แย้งว่าการค้นหาออนไลน์ ช่วยให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน และอัปเดต เช่นคำแนะนำหรือข่าวสารล่าสุด แต่สำหรับผู้ที่แค่ต้องการค้นหาไฟล์ในเครื่องอย่างรวดเร็วมันกลับทำให้เสียเวลาดังนั้น การปิดฟีเจอร์ Online Search จาก Bing จะช่วยให้เมนูเริ่มค้นหาโปรแกรมหรือเอกสารในเครื่องได้ทันที โดยไม่ต้องรอการเชื่อมต่อเน็ต ซึ่งจะยิ่งเห็นความแตกต่างในเครื่องที่มีเน็ตช้า วิธีการปิดฟีเจอร์เหล่านี้อย่างปลอดภัย ต้องใช้ Registry Editor หมายเหตุสำคัญ การแก้ไข Registry ต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด คุณควรสำรองข้อมูลระบบก่อนทุกครั้ง เพราะหากทำผิดพลาด อาจทำให้ Windows ทำงานผิดปกติหรือไม่สามารถบูตได้เลยเพื่อความปลอดภัยลองใช้เครื่องมือสำรอง เช่น System Restore หรือสร้างจุดกู้คืนก่อน เริ่มงานสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่คุ้นเคยกับการนี้อาจขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เชี่ยวชาญ หรืออ่านคำแนะนำเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ทางการของ Microsoft การปิด Auto Folder Discovery หนึ่ง กดปุ่ม Start แล้วพิมพ์ Regedit เพื่อเปิดโปรแกรม Registry Editor สอง นำทางไปยังคีย์นี้ Key Current Software Classes Location Settings Software Microsoft Windows Shell สาม คลิกขวาที่พื้นที่ว่างเลือก New String Value สี่ ตั้งชื่อเป็น Folder Type และกำหนดค่าเป็น Not Specified ห้า Restart เครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงมีผล ขั้นตอนนี้จะปิดการวิเคราะห์โฟลเดอร์อัตโนมัติทำให้ File Explorer เปิดไฟล์ได้เร็วขึ้น โดยไม่เสียทรัพยากร การปิด Bing Search ใน Start Menu หนึ่ง เปิด Regedit อีกครั้ง สอง นำทางไปยัง Key Current Software Policies Microsoft Windows Explorer หากไม่มีโฟลเดอร์ Explorer ให้สร้างขึ้นมาเอง โดยคลิกขวาเลือก New Key และตั้งชื่อเป็น Explorer สาม คลิกขวา New DWORD สามสิบสอง bit Value สี่ ตั้งชื่อเป็น Disable Search Positions ห้า กำหนดค่าเป็น หนึ่ง หก Restart เครื่องเพื่อให้การตั้งค่าเริ่มทำงาน หลังจากนั้นคุณจะพบว่าเมนูเริ่มค้นหาไฟล์ในเครื่องได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องรอ Bing เลย ใครบ้างที่ควรปิดฟีเจอร์เหล่านี้เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น การปิดฟีเจอร์เหล่านี้เหมาะที่สุดสำหรับกลุ่มผู้ใช้ต่อไปนี้ ผู้ที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี รุ่นเก่า ผู้ที่มี ซี พี ยู รุ่นเก่า หรือแรมน้อยกว่า แปด กิกะไบต์ ผู้ที่เปิดโฟลเดอร์ที่มีไฟล์จำนวนมาก เป็นประจำเช่นนักออกแบบกราฟิก หรือโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานกับไฟล์โปรเจกต์ใหญ่โต ผู้ที่รู้สึกรำคาญเมื่อพิมพ์ค้นหาในเมนูเริ่มแล้วต้องรอ สำหรับเครื่องที่มีสเปคสูงหรือผู้ที่ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้อย่างเต็มที่เช่น ช่างภาพที่ต้องการการจัดหมวดหมู่ โดยอัตโนมัติคุณอาจไม่เห็นความแตกต่างมากนักแต่สำหรับคนอื่นการปิดมันจะช่วยลดการใช้ทรัพยากร และทำให้ Windows ทำงานลื่นไหลขึ้น โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมใด ๆ เลย สรุปและคำถามเพื่อให้คุณคิดตาม Windows 11 แม้จะได้รับอัปเดตอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมีฟีเจอร์ที่อาจกินทรัพยากร โดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกับไฟล์ปริมาณมาก หรือใช้เครื่องที่มีประสิทธิภาพไม่สูงฟีเจอร์ที่แนะนำให้ปิดเพื่อเพิ่มความเร็วได้แก่ หนึ่ง Auto Folder Discovery ใน File Explorer สอง การค้นหาออนไลน์ผ่าน Bing ในเมนูเริ่ม การปิดทั้งสองอย่างนี้จะช่วยให้ Windows เปิดไฟล์เร็วขึ้นลดอาการหน่วง และยืดอายุการใช้งานเครื่องเก่า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณกำลังมองหาประสิทธิภาพสูงสุด และไม่ได้ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้อยู่แล้ว การปิดมันคือทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุด แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่า Microsoft ออกแบบฟีเจอร์เหล่านี้เพื่อความสะดวก ในการใช้งานเช่นการค้นหาออนไลน์ ช่วยให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย แต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปมันอาจเป็นการบังคับ ให้เสียทรัพยากรโดยไม่จำเป็นคุณคิดว่า Microsoft ควรเปลี่ยนค่าเริ่มต้นเหล่านี้ เพื่อให้เครื่องทำงานเร็วขึ้นตั้งแต่แรกหรือไม่ หรือว่าคุณเห็นด้วยกับการเปิดฟีเจอร์เหล่านี้ เพื่ออนาคตที่เชื่อมต่อ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราได้เลยว่าคุณเคยปิดฟีเจอร์เหล่านี้หรือไม่ ที่มา neowin https colon slash slash www neowin net slash new slash dis ขีด to ขีด default ขีด window ขีดหนึ่งหนึ่งขีด features ขีด could ขีด be ขีด making ขีด your ขีด pc ขีด performance ขีด slow slash